สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่ช่องเสี่ยอาร์ม เจ โอ วัน Official นะครับผม ตอนนี้นะครับผมไปได้ กอง ชุดเล็กนะครับ มานะครับเอามาทำอะไร นะครับ คือต้องบอกก่อนว่าวันพรุ่งนี้นะครับ เป็นวันเกิดของลูกชายคนโตนะครับ น้องไททีมนะครับนี่พี่น้อง เป็นวันเกิดของน้องไททีมนะครับ น้องไททีมชอบตีกลองชุดมากนะครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องได้ติดตามดูนะครับ ไททีมตีกลองทุกวันนะครับ ทุกวันทุกเวลานะครับ ตั้งแต่ รู้ความน่าจะประมาณขวบหนึ่งนะครับ จนทุกวันนี้นะครับ อย่างอื่นเบื่อหมดของลงของเล่นเบื่อหมดนะครับ มีแต่กลองชุดนะครับ เท่านั้นที่ไม่เบื่อนะครับ คืออยู่ที่บ้านก็มีพวกกลองเก่าๆอะไรเงี้ย ก็มารวมให้ไททีมนะครับ แต่รอบนี้พิเศษนะครับ ผมอยากให้ลูกได้ฝึกจริงๆจังๆเนาะพี่น้องอายุเข้าสองขวบแล้ว ครบสองขวบวันพรุ่งนี้นะครับ วันคล้ายวันเกิดนะครับของน้องไททีมนะครับสองขวบเนาะพี่น้องนี่ ผมก็เลยไปเอากองเล็กนะครับ มาจากร้านนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ขอบคุณ ปู่กับย่านะครับผมจาก ต่างแดนนะครับผมแน่ ที่ สนับสนุนให้กองน้องไททีมเนาะนี่นะครับผม เดี๋ยวจะไปดูนะครับว่าน้องไททีมนะครับ จะ react เป็นยังไง <laughs> ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องนี่กองชุดสีแดงนะครับกองชุดแท้ของเด็ก นะครับเนาะนะครับมีทั้งกระเดื่องมีทั้ง hi-hat มีอะไรครบเลยนะครับ ตอนนี้แยกชิ้นประกอบออกประกอบออกมานะครับ เดี๋ยวจะไปติดตั้งนะครับ แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้น่าจะหลับหรือเปล่าตอนนี้ช่วงเวลาเย็นๆแล้วนะพี่น้องนะครับ เมื่อวานนี้ไปไลฟ์สดมานะครับผม ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เลย รีบกลับบ้านมานะครับ ก็ถึงเช้าก็พอตื่นปุ๊บก็ออกมาหาซื้อของให้น้องไททีมนะครับ เป็นของขวัญวันเกิด นะครับผม แต่คิดไว้แล้วนะครับ ว่าอยากได้กองชุดให้ลูกชายนะครับ ให้ ให้ได้ฝึกได้เล่นนะพี่น้องนี่เห็นไหม เพราะว่า อย่างอื่นนี่ไททีมเบื่อหมดนะครับ ดูการ์ตูนดูอะไรแป๊บเดียวเบื่อพี่น้อง แต่ว่าถ้าดูตีกลองนี่ดูได้ทั้งวัน หรือว่าตัวเองตีกลองก็ตีได้ทั้งวันด้วยพี่น้อง ตีจนน้องร้องไห้ ทีจนไททัน ลูกชายคนเล็กร้องไห้พี่น้องเพราะว่า ตีแรงมากนะครับ ตีจนกองพังกองแตกเลยนะครับ กองเด็กที่ว่าอันถูกๆนะครับ พี่น้องอัน ไอ้พวกของเล่นเด็กๆ คือไททีมตีจนแตกเลยนะพี่น้องสองสามชุดแล้ว ก็เลยว่างั้นเดี๋ยวเราเอาของแท้ไปเลย เอากองชุดแท้ไปนะครับ ถ้าเกิดมันแตกอย่างน้อยก็แค่หนังแตกเราก็ค่อยเปลี่ยนหนังเอาดีกว่าเนาะก็เลยจัดไป ให้น้องไททีมสีแดงนะครับเฉิดฉายนะครับขอบคุณปู่กับย่าด้วยนะครับผมเดี๋ยวใกล้ถึงบ้านแล้วนะครับตอนนี้อยู่บนรถเนาะพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง กองชุกครบเซตนะครับผมประกอบไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะคุมไว้นะครับเดี๋ยวดู ถ้าไททีมมาถึงไททีมจะทำไงนะครับตอนนี้ไททีมไปข้างนอกนะครับ ก็เลยว่าพอดีเลยนะครับ มาตั้งกองไว้อ่า ไททีมไปข้างนอกกับพี่สาวผมนะครับไปกับป้า นะครับ มาดูกันว่าไททีมจะจะตกใจไหม เดี๋ยวเราดูนะครับ พี่น้อง ไททีมมาแล้วนะครับผมไททีมมาแล้วดูดิจะทำไงจ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ อะไร อะไร ทีมดูอะไรทีมมานี่ไททีม ทีมมาดูอะไรเร็ว หนึ่งสองสาม เอ๊ะของใคร สวยไหม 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 ไหนใครชอบตีกลองไปตีแล้วไปตีไปตี ไปไหนมาพี่ตุ๊ก อ๋อไปเดินเล่นยังไม่ได้นอนใช่ไหมเนี่ย อะ
ไม่ได้นอน
ไป เอาไปนั่งไปนั่ง
โอ้ได้ไหลเลย
<laughs> ไหนนี่ นี่นี่ผิดด้านผิดด้านไปนั่งไปนั่ง โอ้โอ้โอ้ นั่งนั่งนั่งชอบไหม
สวยจังเลยทีม
เอา
โอ้
เอา
ของขวัญวันเกิดเหรอ
ใช่ของขวัญวันเกิด
ดีใจไหมทีมดีใจไหม
เอา
ทีมดีใจไหม
ถูกใจไหม
ถูกใจไหม
ขอบคุณครับป๊าป๊ายัง
ขอบคุณครับยัง
ขอบคุณครับยัง
ขอบคุณย่า
ขอบคุณครับยังแทนที่ขอบคุณครับก่อน ทีมขอบคุณครับครับครับก่อนเร็วครับก่อนครับหน่อย
ตีถูกด้านเลย ไอทีมนี่ตีอยู่บ้านทุกวัน เออแล้ว นั่งนั่งมานั่งหน่อย นั่งตีดีๆแล้ว เออแล้ว นี่ตีนี่ตีนี่ นั่งพี่ตุ๊กป้าไปจับให้หน่อย อันนี้พี่ พี่ตุ๊กนะครับ ป้า ป้าไทยทีม พี่สาวผมแท้ๆเป็นไงอยู่บ้านปกติไททีมตีไหมพี่ตุ๊ก เฮ้ย เอาแล้ว ทุกคนต้องออกมาดู เอาเอาเร็ว ตีเพลง อ่าอ่า สามชาติสามชาติ สีแดงเจิดฉาย
ถูกใจถูกใจ
ใช่นะ ใช่นะ นะจับดีๆ มา ขาถึงไหม อึ๊บเหยียบ
ถูกใจนะ สีก็สวย
นี่ พ่อปรับตรงนี้ให้ เออเซอร์ไพรส์วันเกิดใครดีใจไหม ขอบคุณครับยังขอบคุณครับยังขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับก่อนทำไง
ขอบคุณครับยัง
ทำไงครับครับ
ครับก่อน
ครับ ตื่นเต้นอยู่ แป๊บนึงอย่าเพิ่ง
จะได้ของขวัญวันเกิดไททีม
อย่าเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งนั่งแป๊บนึงเดี๋ยวพ่อเอาลงตรงนี้ก่อน น้องตื่นแล้วมั้ง <laughs> อยู่บ้านตีกลอง
ชอบไหมครับ
อ่ะ
ไททีมชอบไหมลูก
นั่งเลยโอ้โหชอบไหมอู้ชอบ นี่เอาเหยียบ เหยียบนี่เหยียบลงลงนี่ เอา นะครับพี่น้อง โอ้โห เอาแล้ว สุดยอด ครับยังครับยังครับ ครับยังไงครับยังไง
ครับก่อนไททีมครับขอบคุณครับก่อน ทีม ทีมลูก
ตื่นเต้นตื่นเต้นครับ สองขวบนะครับพรุ่งนี้วันเกิด โอเคพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมน่าจะตื่นเต้นมากตอนนี้ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณ ย่านะครับ ปู่กับย่าด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับป้าดไททีม